กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ผม <laughs> ก็คลิปนี้อาจจะมาดึกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าทำธุระมานะครับแล้วกลับมาเย็นนะครับ FC นะมานั่งคัดโน่นนี่นั่นอยู่พักใหญ่นะลังเลลงไม่ลงดีนะครับผม มีพระใหม่มา1 2 3 4 5 รายการ แล้วก็มาผสมกับนะอย่างเมื่อคืนนี้ต้องกราบขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ หมดนะครับ FC คือเรียกว่าเกือบหมดเลยนะฮะ6 หรือ 7 รายการ6 รายการนะเหลืออยู่องค์เดียวเหลืออยู่รายการพ่อเดิมองค์เดียวนะมาต่อกันไม่โดนนะมาต่อกันเยอะมากนะคือถามเป็นระดับหนึ่งเลยนะหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับแต่แบบโอ้โหต่อกันแบบถูกมากนะครับผมขาดทุนนะฮะมาใหม่ๆก็ยังอยากจะแบบดึงราคาไว้ก่อนนะครับ FC นะฮะตอนนี้มีช่างมาไฟนะครับผมมีอันนี้นะมาดูของที่เคยลงกันก่อนนะพระปิดตาผงคุกลักนะ นี่นะแบ่งอาจารย์อะไรนะ นกขมิ้นนกขมิ้นพเนจรมาเนี่ยเอาเนี่ยนะ ตั้งแต่งานอตกแล้วนะครับผมเนี่ย ปิดตาสามเกอจุ่มรักปิดทองนะฮะลงรักปิดทองนะฮะแล้วมีจานด้วยนะ เนี่ยมี รักเก่านะแล้วก็เนี่ย ทองนี่อย่างทองแบบทองรัตนะอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย เก่ามากนะครับเก่ามากเลยนะ ก็ต้องตีสายหลวงพ่อแก้วอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะ ทุนมาแรงหน่อยนะครับ FC นะก็มีมาถามกันนะ 3-4 ท่านนะพอฟังราคาก็นะ เคยเปิดเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะ นี่เปิดเท่าไหร่ เอา 4,000 แล้วกัน FC ดูแล้วนี่จะรอดไหมเนี่ย 4,000 แล้วกันนะเอา 4,000 นะครับ FC นะฮะ อันนี้ก็ได้มาจากงานเดียวกันเลยเนี่ยพามาไฟเนี่ยแบ่งอาจารย์โดจิตมานะครับนี่ นะฮะ เก่ามากนะฟอร์มเป็นพระแท้รู้ง่ายเลยนะครับเคยเอารูปให้ดูกันแล้วนะเนื้อเขียวปัดเลยนะครับ FC นะฮะนี่ จะใบแบบจับหยาบคลิปกันเลยนะครับ นะฮะ นี่ นะ สวยคมเมตตา โอ้โหนะ ดูซอกดูนี่เนื้อจริงเขาจะอย่างนี้นะ เนื้อจริงเขาจะอย่างนี้เลยนะเขียวนะ ใส่โลหะตามซอกนี่แบบไหนนะ นี่ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 5,000 แล้วกันนะครับ FC นะ 5,000 บาทนะครับ ไฟนะครับ แล้วก็องค์นี้นะ พอเดิมนะหนองหลวงฐานสูงนะพายเงินคุมทั้งองค์นะ นี่นะ สวยเดิมนะก็มีสภาพแบบ คราบใครบ้างนะฮะใส่ เลี่ยมคล้องใช้นะครับเนี่ย ถ้ามาไม่ใช่ช่างไฟ หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะครับ รอโบราณนะ คำว่าหลวงพ่อเดิมมองแทบไม่เห็นเลยนะครับผม ดูนี่กระแสโลหะนะครับความเก่านะครับ ใส่ตลับใช้นะครับ เมื่อวานเปิดเท่าไหร่อ่ะ 10,000 หรือ 8,000 นะ ขอคงไว้ที่ราคาเดิมก่อนแล้วกันนะ 8,000 บาทนะ ขอเปิด 8,000 ก่อนนะครับราคานี้ก็ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบกันเลยเนาะ นะฮะ ก็มาดูอะไรอ่ะนี่หลวงปู่ทวดนะยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ FC นะเขาเก่าดีนะ อยู่ในเกลี่ยมอย่างนี้ก็ซื้อมาแบบนี้เลยนะครับ FC นี่นะเพิ่งได้มาใหม่วันนี้เลยนะฮะ นี่หลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเป็นเนื้อว่านเนี่ยนะครับ เลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ หลวงปู่ทวด เท่าไหร่ดีเอานี้ เอา 3,000 แล้วกันนะฮะ 3,000 นะครับทวดนะครับผม ถัดมามาดู นี่ อันนี้เขาแปลกมากนะเป็นพิมพ์สองหน้าแล้วหนาได้ใจเลยนะครับ ตีลงวัดไหนดีเนี่ยนะ พุทธสุขวัดปากคลองมะขามเท่าเก่าเก่านะเก่ามากๆนะครับผมอันนี้เขาเป็นพิมพ์อะไรวัดคลองขอมนะ แต่อีกฝั่งนึงเป็นพิมพ์วัดปากคลองนะครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะครับไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะพระเขาเก่านะเก่าเนี่ยนะเก่ามากๆเลยนะครับ ห่วงแบบนี้นะครับเนี่ย เก่า นะ ขายความเก่านะความเก่าความแปลก ขออนุญาตเปิดที่ 4,000 แล้วกันนะองค์นี้นะครับชอบใจก็ลองทักกันมานะครับ FC นะครับ 4,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับมาดู หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมแปะยิ้มกุวัดขวางนะครับนี่นะ แท้ดูง่ายสบายจางคู่สวยคมนะสวยคมเลยนะครับผม นี่นะ องค์หนึ่งมีพายเงินนะโอ้หายากมีพายเงินเนี่ยนะครับนานๆจะเจอ นี่นะฮะ ใหญ่ล่ำนะอ้วนล่ำคมชัดลึกนะครับนี่ นี่นะแม่องค์นี้จะดูล่ำกว่าหน่อยนะ นี่บางกว่านิดหนึ่งนะเนี่ยรอโบราณนะเขาไม่ชัดจะไม่แน่นอนนะ แต่อันนี้เขาได้มีความพายเงินหายากนะครับ สวยทั้งคู่นะครับ FC นะ นี่ เรื่องความสวยนี่จะคมองค์นี้จะคมกว่าหน่อยนะ ดูนี่นะดูเนื้อเนี่ยโอ้โหจุ๊ๆเลยนะเนื้อนี่ จุดใจตามทั้งองค์นะเป็นเมื่อก่อนนี้นะดูดูไม่ตาปากดูเป็นเมื่อก่อนนะ องค์นี้ต้องเปิด 8,000 10,000 นะฮะนี่ ดูกระแสความเก่านะ เนี่ย พูดถึงยังกับบางคานเลยนะครับเนี่ย มี หล่อเหมือนหล่อมาเจมนิดนึงตรงนี้นะ นี่โค้ดเกือบเต็มนะ โค้ดเกือบเต็มนะครับ กระแสโลหะน้ำทองทั้งองค์นะครับผม เท่าไหร่ดีนะฮะ เปิดองค์ละ 3,500 แล้วกันนะ องค์นี้นะครับ FC นะฮะนี่อันนี้ได้ตรงความภายเงินนะครับ นี่นะ เรื่องความสวยองค์นี้ได้ความภายเงินนะแล้วนี่โค้ดก็ตอกแบบเหมือนกับติดไม่ค่อยจะเห็นเลยผมหันหัวยังไงดูไม่ค่อยจะเห็นเลย เห็นแต่เส้นรอบนะแต่ก็มีรอยติดอยู่แหละเนี่ย เห็นจางมากนะครับผม เนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงแต่พระแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ย การตีพระแท้นะครับการตีพระแท้นะครับ เพราะเขาราคามาตรฐานเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับพระแท้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนี่ย และยิ้มนะครับ เอาองค์ละ 3,500 นะครับ FC นะฮะ สุดท้ายนะครับท้ายสุดนะครับนี่ฮะจอบเล็กหลวงพ่อเงิน พิมพ์แข้งติด นะครับจอบเล็กพิมพ์แข้งติดนะครับโอ้โหนะ ความเก่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะเก่า เดิมๆนะครับ FC เนี่ย เดิมๆเลยนะพิมพ์แข้งติดนะครับ นี่นะ แสโลหะโอ้โหนะ จุๆนะเห็นความเก่าอย่างนี้นะ โอ้เนี่ย อันนี้เหมือนเขาใส่ตลับนะแล้วแกะออกมานะครับ มีคราบใครติด พระเขาเดิมๆนะเขาเดิมๆนะ เนี่ย เว้ยนะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์แข้งติดนะเนี่ยเอกลักษณ์เขาเนี่ยแข้งติดนะครับ เหมือนมีเนื้อเกินเชื่อมติดกันนะครับ นี่ครบแล้วนะครับ FC นะฮะ ก็วันนี้มีมา ให้ FC ได้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 รายการนะครับ FC นะฮะ ก็สนใจก็นั่นกันได้นะครับ วันนี้ก็ อาจจะไวนิดหนึ่งนะครับ นะเมื่อวานพระ น้อยกว่านี้แต่แบบ ช้ากว่านี้เวลา20กว่านี้ <laughs> แล้วแต่จังหวะเนาะ <laughs> FC นะครับก็วันนี้ก็ประมาณไม่ถึง10 นาทีนะครับก็ประมาณนี้ไงชอบรายการไหนก็ทักกันมาได้ขอรูปขออะไรกันได้นะครับผมต่อรองกันได้หมดนะครับต่อรองกันได้หมดนะครับผมพระเมื่อคืนนะฮะ FC ยังทักกันมาอยู่เลยนะฮะถามกันมาจุ้งยิ่งยิ่งอยู่เลยนะฮะ ก็หมดนะฮะเหลืออยู่องค์เดียวหมดเหลืออยู่รายการเดียวนะฮะ เหลือหลวงพ่อเดิมนะครับผมสำหรับชุดเมื่อคืนนะครับผม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับหรือ add ไลน์ที่สแกน QR Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านครับผม สวัสดีครับ